สวัสดีค่ะ บักเสื้อผ้ามือสองค่ะ สวัสดีลูกค้าช่วงเช้าวันจันทร์ด้วยนะคะ ลูกค้าจ๋ารายการแรกวันนี้พาลูกค้ามาดูรีวิวนะคะ กับหมวดกางเกงผ้าลูกฟูกของคุณผู้หญิงจ้ะตัวนี้ สี่สิบห้า โล ราคา สองพันเก้าร้อย บาทนะคะ ลูกค้าจ๋า สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นจำนวนตัวเราขออนุญาตประมาณการอยู่ที่ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ตัวนะคะ ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการ สี่สิบสอง บาทจ้า อุ้ยแก๊ปสวยมากตัวนี้ สี่สิบสอง บาท ได้แก๊ปทรงเหมือนขาเดฟหน่อยๆมาเลยนะคะ ลูกค้าจ๋า เป็นเนื้อลูกฟูกล้วนแต่ว่าคละไซส์นะคะ เพราะว่างานของเขาตัวนี้จะเป็นงานรวมทั้งญี่ปุ่นแล้วก็ ยู เอส นะคะ ลูกค้ากระสอบนี้นะคะ ในหนึ่งกระสอบได้รวมเลยนะ ทั้งงานญี่ปุ่นแล้วก็งาน ยู เอส นะคะ ในกระสอบนี้ได้ยินแว่วๆว่ามีลูกค้า ซี เอฟ ใช่ไหมคะ ขอกระดิ่งดิ้งด่องหน่อยค่ะ <laughs> ขอกระดิ่งดิ้งด่องหน่อยค่ะ ลูกค้าจ๋างานตัวนี้ลูกฟูกนะ ลูกค้าจ๋าเป็นเนื้อผ้าลูกฟูกนะคะ ของคุณผู้หญิง สองพันเก้าร้อย บาท ไลฟ์นี้กระสอบนี้มีลูกค้า ซี เอฟ หน้าไลฟ์หน้างานแล้วนะคะ ยินดีกับลูกค้าที่ ซี เอฟ ด้วยจ้า ขอบพระคุณลูกค้าที่ ซี เอฟ หน้างานด้วยนะคะ อ๋อหน้าไลฟ์ด้วย ซี เอฟ หน้างานด้วย ซี เอฟ หน้าไลฟ์ด้วยนะคะ ขอบพระคุณลูกค้าที่ ซี เอฟ เข้ามาด้วย เก็บของ เก็บของให้ลูกค้าขึ้นรถให้ลูกค้าเลยนะ เดี๋ยวขออนุญาตลูกค้ารีวิวอีกสักนิดอีกสักหน่อยนะคะ ลูกค้าจ๋าตัวนี้ควิกค่ะ ลูกค้าจ๋า สี่สิบสอง บาทได้เป็นควิกมาแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปเร็วนิดนึง เพราะว่ามีลูกค้า ซี เอฟ แล้ว สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นได้ไปเลยคุณภาพเกรด A ค่ะ ลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้ เป็นเนื้อลูกฟูกนะ แต่ไม่ใช่แบบลูกฟูกหนาเจอะนะลูกค้า เป็นลูกฟูกใส่สบาย เป็นลูกฟูกที่พอดีใส่ เป็นลูกฟูกที่มีทั้งเอวสม็อก มีทั้งเอวซิป มีทั้งเอวกระดุมนะคะ คละมาอยู่ในนี้นะคะ ลูกค้าจ๋า อุ๊ย ตัวนี้เป็นลูกฟูกแฟชั่นค่ะ ขาจ้ำแบบนี้เลย ลูกค้าจ๋า สี่สิบสอง บาทต่อตัวนะ สนใจนะคะ สามารถ ซี เอฟ ได้เลยเรามีเป็นกระสอบใหม่นะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ มีเป็นกระสอบใหม่ค่ะ ลูกค้าจ๋า สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น สวยๆแบบนี้ แต่ทรงขาจะมีคละมานะคะ กระบอกเล็กกระบอกใหญ่นะคะ ลูกค้าจ๋า กระบอกเล็กกระบอกใหญ่เป็นขาเดฟแบบนี้ เป็นขากระดิ่ง เป็นขาม้าขาบาน มีคละมาให้เลย ตัวนี้แก๊ปจ้ะ ตัวนี้แก๊ปออกสีดำค่ะ ลูกค้าประมาณนี้เลย ลูกค้าจ๋าแนะนำนะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ กระสอบนี้ สองพันเก้าร้อย สามารถ ซี เอฟ ได้ ลูกค้าจ๋า ซี เอฟ เข้ามาได้เลยนะคะ ลูกค้า สอง พันเก้าร้อย บาทเท่านั้น สวยๆยั่วๆ แต่ไลฟ์นี้กระสอบนี้นะคะ ยินดีกับลูกค้าที่ ซี เอฟ เข้ามาด้วยนะคะ มีลูกค้า เอฟ แล้วนะคะสำหรับกระสอบรีวิวนี้ หากลูกค้าท่านไหนที่สนใจเรามีเป็นกระสอบใหม่จ้ะลูกค้าจ๋า มีเป็นกระสอบใหม่นะ จำนวนชิ้นจำนวนตัวแต่ละกระสอบเป็นเพียงประมาณการนะคะ ลูกค้าเน้นที่น้ำหนัก สี่สิบห้า โล สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น น้ำหนัก สี่สิบห้า โล สองพันเก้าร้อย บาทจ้ะ สี่สิบสอง บาทได้แก๊ปสวยๆแบบนี้ อุ้ยทรงขาสวยมาก ขาแบบเหมือนจะขากระดิ่งน้อยๆ กระดิ่งน้อยๆ กระดิ่งนานๆ อุ้ยสวยจริงตัวนี้ลูกค้า ลูกค้ายืนตรงก่อนนะ เมื่อวานเรายืนตรงทั้งวันเลย <laughs> เมื่อวานยืนตรงทั้งวันค่ะ ยืนตรงเสร็จแล้วพอยเท้าเราก็เชิดขึ้นมาค่ะ เขย่งนิดนึงนะคะ ตามสเต็ป
เชิดอกเชิดอก
เชิดอกนิด
อ่าสวยเลย
<laughs> สวยเลย เราเหมือนอยู่ในอะไรนะ
การโมเดลลิ่ง
โมเดลลิ่ง <laughs> จะมีการแบบ
เดินแบบ
เดินแบบพอยเท้าแล้วก็ยืดอกขึ้นมา
อ่านิดนึง
สรุปเรารีวิวกางเกง <laughs> อ่ะสวยๆยั่วๆคุณภาพเกรด A ค่ะ แบรนด์ยี่ห้อมีคละค่ะ ตัวนี้ของลอฟค่ะ สี่สิบสอง บาทมีลอฟ สี่สิบสอง บาทมีแก๊ปค่ะ ลูกค้าจ๋า แบรนด์ยี่ห้อมีคละมาให้อยู่ในนี้ทรงขามีคละมานะคะ ไม่ได้การันตีเนาะว่าจะได้เป็นกระบอกเล็กกระบอกใหญ่ขาม้าขาบานขาเดฟขากระดิ่งนะคะ มีกี่ตัวนะคะ อยู่ในนี้คละไซส์มาให้เลยนะคะ ไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L มีคละมานะคะ บางตัวเป็นเอวสม็อกเอวยางยืดนะคะ เอวตะขอเอวกระดุมเอวซิปมีคละมาให้ แต่เน้นว่าเป็นเนื้อลูกฟูกจ้าลูกค้า เป็นเนื้อผ้าลูกฟูกนะคะสำหรับตัวนี้กางเกงขายาวคุณผู้หญิงนะ เนื้อลูกฟูก สีสวย มีทุกสี
แค่นี้เลย
มีทุกสีค่ะ ลูกค้าจ๋าคละสีมาให้เลยนะ บางตัวเป็นลายค่ะ ลูกค้าจ๋าบางตัวเป็นลายนะคะ ก็มีมาสวยๆยั่วๆค่ะ ลูกค้าจ๋า สี่สิบสอง บาทเท่านั้นนะคะ สนใจนะคะ ลูกค้าจ๋าสามารถทักเข้ามาสอบถามได้ ติดต่อเข้ามาได้นะคะ ช่องทางติดต่อของบัคเรามีหลากหลายช่องทางกันเลยเด้อไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Facebook หน้าเว็บไซต์ โทรสอบถามเข้ามาหน้างานนะคะ ลูกค้าสะดวกช่องทางไหนนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ เข้ามาหน้างานได้ค่ะ บัคเปิดทุกวัน เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นนะคะ ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านเลย สีดำสวยๆจ้ะ สีดำสวยๆ
ผิดพลาดบางประการนิดหน่อย ได้ค่ะพี่นาได้
ได้ เมื่อกี้เกิดเหตุการณ์แบบน้องโอเคนะ
น้องโอเค น้องโอเคแล้ว
ถ้าน้องไม่โอเค น้องหงายเงิบมาใส่คนรีวิวเลยนะคะ น้องโอเค อุ้ยสีดำ ไอ้สีขาว
พี่นา
เมื่อกี้สีดำไปแล้ว ตัวนี้สีขาว สวยอ่ะลูกค้าผ้าใหม่ผ้าสะอาดนะคะ ลูกค้าได้คุณภาพเกรด A ไปเลยค่ะ บางตัวเป็นแบรนด์ยี่ห้อ ลูกค้าสามารถนำไปทำราคาขายได้เลยนะคะ เป็นเนื้อลูกฟูกไม่ได้หนามากค่ะ เป็นลูกฟูกใส่สบายค่ะ ตัวนี้ของ Loft ค่ะโอ้โหแบรนด์มาหลากหลายแบรนด์เลยนะ อุ้ยสีแดง ทุกคลิปทุกไลฟ์ถ้ามีนางต้องมีสีแดงค่ะลูกค้า
สีประจำตัว
สีประจำตัว สีประจำ ตำแหน่งสีประจำวันเกิดสี
ทุกอย่าง
ทุกอย่าง
ทุกอย่างค่ะ
ทุกอย่างอุ้ยแก๊ปค่ะ สวยอ่ะ ตัวนี้เป็นทรงแบบเหมือนทรงลุงเท่ๆเลยนะลูกค้า สวยๆแบบนี้ลูกค้าจ๋ามีเป็นกระสอบใหม่ค่ะ สองพันเก้าร้อย บาทสนใจ ซี เอฟ เข้ามาได้นะคะ ตัวนี้ Express จ้า ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ลูกค้าสีม่วงสวยมากจ้ะ สี ดำ สวยทุกตัวคละไซส์มาให้เลยนะคะ และก็สีเปลือกมังคุดนั่นเองนะคะ ขอปิดท้ายตัวสุดท้ายกับสีน้ำตาลได้ไหม ตัวนี้สวยมากค่ะลูกค้า แฟชั่นเลยนะคะ ด้านหน้าเป็นแบบนี้ ด้านหลังมีกระเป๋าข้างแบบ เออกระเป๋าหลังนะคะ ลูกค้าแบบนี้เลยนะคะ ไปแล้วกระสอบนี้ยินดีกับลูกค้าที่ ซี เอฟ เข้ามาด้วยตัวสุดท้ายและท้ายสุดไปแล้วไปแล้วนะคะ ขอบพระคุณลูกค้าที่รับชมไลฟ์นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ